เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับผู้ชายคนนี้เขาก็คือเด็กที่โตมาจากสลัมไม่มีความรู้ไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่งแต่เขาก็ได้มีโอกาสมาเล่นเกมเศรษฐีเป็นรายการที่ดังระดับประเทศแล้วถ้าเกิดว่าผู้เล่นคนไหนตอบคำถามถูกหมด10ข้อเขาก็จะกลายเป็นเศรษฐีทันทีแต่ว่าตั้งแต่ที่รายการนี้ออกอากาศมามันก็ยังไม่มีผู้เล่นคนไหนตอบคำถามถูกหมดทั้ง10ข้อเลยไม่ว่าจะเป็นหมอศาสตราจารย์หรือว่าด็อกเตอร์คนพวกนี้ก็ยังตอบได้ไม่เกิน4ข้อด้วยซ้ำแต่ว่าผู้ชายที่มาจากสลัมแล้วไม่มีความรู้คนนี้เขาดันตอบคำถามถูกได้ถึง9ข้อทางรายการก็เลยคิดว่าต้องมีการโกงแน่ๆทางรายการก็เลยให้ตำรวจมาลากตัวพ่อหนุ่มคนนี้ไปและสุดท้ายเขาจะกลับมาตอบคำถามข้อที่10ได้ไหมหรือว่าทั้งหมดมันก็แค่การโกงอย่างหนึ่งในคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Slumdog Millionaire ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย VP Shop เป็นเสื้อแนว street oversize มีให้เลือกหลายลาย เท่ทุกแนวสวยทุกตัวสีสดไม่แตกไม่ลอก ไม่ว่าจะเป็นหน้าหมีหน้าหมาหน้าอะไรก็ตามแต่สวยทุกตัว ราคาเพียงตัวละ 229 บาทเท่านั้น แต่โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าช่องวิดวะ ถ้าซื้อ 3 ตัวราคาเพียง 599 บาทจัดส่งฟรี กด add ไลน์ข้างล่างและสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินทำเสียงงี้กู ผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าจามัน แล้ววันนี้เขาก็มาแข่งขันตอบคำถามเพื่อชิงเงินรางวัล แล้วถ้าจามันตอบถูกทั้งหมดเขาก็จะกลายเป็นเศรษฐีเลย จามันเขาก็เป็นคนปกติคนหนึ่ง งานที่เขาทำก็เป็นแค่ผู้ช่วยคอลเซ็นเตอร์ด้วยซ้ำ ส่วนใหญ่งานของเขาก็มีแค่หน้าที่เสิร์ฟชาอะไรประมาณนั้น แต่ว่าคำถามในรายการนี้ที่ถามผู้เข้าแข่งขัน มันก็จะเป็นคำถามที่กว้างมาก ขนาดคนฉลาดหลายคนก็ยังตอบถูกไม่หมดเลย แต่ว่าจามันเขาก็ตอบได้ทุกคำถามจนมาถึงคำถามสุดท้าย และเงินรางวัลสะสมตอนนี้ของเขาก็ล่อไปถึง10ล้านรูปีแล้วด้วย ถ้าเขาตอบคำถามสุดท้ายถูกเขาก็จะได้20ล้าน แล้วแถมจามานก็ยังเลือกที่จะเล่นคำถามสุดท้ายอีก พิธีกรก็เลยคิดว่าจามานต้องโกงแน่ๆ พวกเขาก็เลยลากตัวจามานออกไปจากรายการก่อน ทางตำรวจก็พยายามเค้นคำตอบว่าจามานโกงใช่ไหม ตำรวจก็อยากรู้ว่าจามานมีวิธีโกงยังไง อาจจะส่งซิกกับคนอื่นให้คนอื่นช่วยหาคำตอบให้ หรือว่าจะฝังชิปไว้ที่ตัวเอง ตำรวจก็ทั้งทรมานโดยการจับกดน้ำมั่ง จับจามานช็อตไฟจนสลบมั่ง แต่จามานก็บอกแค่ว่าเขารู้คำตอบ สารวัตรเขาก็ไม่ค่อยอยากเชื่อเลย ขนาดด็อกเตอร์หมอหรือว่าศาสตราจารย์มาเล่นในรายการนี้ คนพวกนั้นยังตอบได้ไม่เกิน2คำถามด้วยซ้ำ แล้วเงินรางวัลสะสมที่ได้ยังไม่ถึง 20,000 รูปีเลย แต่ว่าไอ้นี่เป็นแค่เด็กที่มาจากสลัมด้วยซ้ำ แล้วยังจะบอกว่ารู้คำตอบพวกนั้นอีกเนี่ยนะ จามานก็บอกแค่ว่าเขารู้คำตอบจริงๆ สารวัตรเขาก็เลยอยากลองฟังสักหน่อยว่าไอ้นี่มันรู้คำตอบได้ยังไง จามานเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่เขายังเด็กเขาก็อยู่กับพี่ชายของเขาแค่2คน พี่ชายของจามานเขาก็มีชื่อว่าซาลิม และสภาพแวดล้อมที่จามานโตมามันก็คือสลัมเลย แล้วแถมสลัมตรงนี้ยังอยู่ใกล้กับกองขยะอีก และส่วนสภาพการศึกษาของจามานกับพี่ก็แย่พอกัน ทั้งสองคนก็ต้องมานั่งเรียนในห้องเรียนที่มีเด็กเยอะแยะเต็มไปหมด แน่นอนว่าครูแค่คนเดียวก็คงสอนเด็กไม่ทั่วถึงหรอก และส่วนพี่น้องคู่นี้เขาก็ทำงานเป็นคนเก็บค่าเข้าห้องน้ำ แล้ววันนี้จามานเขาก็ดันเข้าห้องน้ำนานไปหน่อย ซึ่งมันก็มีลูกค้าคนนึงอยากเข้าเหมือนกัน แล้วพอจามานมันเข้าไม่เสร็จสักทีลูกค้าคนนี้ก็เลยไปเข้าที่อื่นดีกว่า ซาลิมเขาก็เลยอดได้ตังค์เลยแถมโดนตบอีก ด้วยความหมั่นไส้ซาลิมเขาก็เลยล็อกประตูขังจามานเอาไว้ และในช่วงนั้นมันก็มีดาราคนหนึ่งนั่งฮอมาแถวนี้พอดี ดาราคนนี้เขาก็มีชื่อว่ามิตาแล้วที่เขามาที่นี่ก็เพราะว่าเขาต้องมาถ่ายหนังแถวนี้พอดีพอทุกคนได้ยินชื่อดาราคนนี้พวกเขาก็รีบวิ่งไปดูกันจามันเขาก็เป็นคนเดียวเลยที่ไม่ได้ไปดูด้วยความที่จามันเขาชอบดาราคนนี้มากเขาก็ตัดสินใจโดดลงบ่อขี้แม่งเลยและทีนี้จามันเขาก็วิ่งไปขอลายเซ็นของดาราคนนี้มาแล้วไม่ว่าเป็นใครก็ต้องหลีกทางให้จามันหมดเพราะไม่ไหวแม่งเหม็นเหลือเกินและสุดท้ายจามันเขาก็ได้ลายเซ็นมาจนได้แต่ว่าซาลิมเขาก็ดันขโมยรูปของจามันไปขายอีกแล้วพอจามันรู้เรื่องเขาก็ทำได้แค่โวยวายแค่นั้นแล้วนี่ก็เป็นสาเหตุที่จามันตอบคำถามแรกถูกซึ่งคำถามแรกมันก็ถามไว้ว่าใครเป็นดารานักแสดงนำที่แสดงภาพยนตร์เรื่องซานเจียในปีคศ 1973 แน่นอนว่าจามันเขาจำได้ว่าเป็นดาราที่ชื่ออมิตาเพราะว่าดาราคนนี้ดังสุดในยุคนั้นและแถมจามันเขายังเคยดูหนังเรื่องนี้ครั้งหนึ่งอีกจามันก็บอกว่าไม่เห็นแปลกเลยที่เขาจะตอบคำถามข้อแรกได้จ่าเองก็คิดเหมือนกันเขาเองก็ยังตอบได้เลยแล้วพอมาถึงคำถามที่2คำถามมันก็มีอยู่ว่ารูปสิงโต3ตัวในสัญลักษณ์ตราประจำชาติอินเดียข้อความที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเขียนไว้ว่าอะไรแน่นอนถ้าเป็นคนอินเดียทั่วไปยังไงก็ต้องรู้แต่ว่าจามันเขาตอบคำถามข้อนี้ไม่ได้แล้วถ้าเกิดผู้แข่งขันไม่มั่นใจผู้เล่นก็จะสามารถใช้ตัวช่วยได้จามันเขาก็เลยใช้ตัวช่วยในการถามคนดูสารวัตรก็ไม่เข้าใจทำไมจามันตอบคำถามข้อนี้ไม่ได้เนี่ยขนาดลูกสาวเขา5ขวบยังตอบคำถามข้อนี้ได้เลยจามันเขาก็เลยถามกลับไปว่ารู้ไหมขนมปานิปุรีที่หน้าสถานีตำรวจเนี่ยจานละเท่าไหร่จ่าเขาก็บอกว่า10รูปีไงไม่ใช่และร้านนั้นขึ้นราคาเป็น15รูปีมาตั้งนานแล้วแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนมีโจรคนนึงขโมยจักรยานตำรวจรู้ไหมว่าเป็นใครสารวัตรเองก็ไม่รู้เหมือนกันจามันเขาก็เลยบอกว่าคนแถวนั้นเขาก็รู้หมดแหละขนาดเด็ก5ขวบที่อยู่แถวนั้นยังรู้เลยสารวัตรเขาก็คิดว่านี่แม่งย้อนสอนดีเหลือเกินแล้วที่จามันจะสื่อเขาก็หมายความว่าเรื่องง่ายๆสำหรับบางคนบางทีอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับคนอื่นก็ได้และส่วนในคำถามข้อที่3พิธีกรเขาก็ถามว่าในมือของพระศิวะพระองค์ถืออะไรเอาไว้และย้อนกลับไปในช่วงที่จามันยังเด็กตอนนั้นจามันก็กำลังเล่นน้ำอยู่กับพี่ชายของเขาและสลัมที่จามันอาศัยอยู่เนี่ยทุกคนในสลัมก็นับถืออิสลามกันหมดแน่นอนว่าสมัยก่อนยังมีความขัดแย้งเรื่องศาสนาอยู่พวกที่นับถือพระศิวะพวกเขาก็ไม่ชอบใจพวกที่นับถืออิสลามคนที่นับถือฮินดูพวกเขาก็เลยเอาไม้มาไล่ทุบคนอิสลามที่อยู่ในสลัมจามันเขาก็จำฝังใจเลยเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนั้นแม่ของเขาโดนเหล็กฟาดเข้าที่หัวเต็มๆจนตายคาที่และระหว่างที่จามันวิ่งหนีมาเขาก็เจอเด็กคนนึงแต่งตัวเป็นพระศิวะแน่นอนว่าที่แต่งตัวแบบนี้ก็เพราะไม่ให้ตัวเองโดนฆ่าจามันเขาก็จำได้ฝังใจเลยว่าพระศิวะแต่งตัวยังไงและส่วนคนในสลัมคนอื่นก็โดนไฟเผาบ้างโดนตีมั่งพวกตำรวจก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้วนี่ก็เป็นสาเหตุที่จามันตอบคำถามข้อ3ถูกเขาก็ตอบว่าพระศิวะถือคันธนูแล้วก็ลูกศรและเงินสะสมในข้อ3ตอนนี้ก็อยู่ที่ 16,000 รูปีในตอนนั้นพิธีกรเขาก็ขอพักรายการก่อนและพิธีกรเขาก็แนะนำว่าไอ้หนุ่มเองก็ตอบได้แค่3ข้อแค่นั้นแหละตั้งแต่เปิดรายการมาไม่เคยมีใครตอบได้มากกว่านี้หรอกเขาก็แนะนำให้จามันเอาเงินแค่นี้แล้วก็กลับไปดีกว่าแต่ว่าจามันเขาก็ไม่ยอมกลับเขาก็เลือกที่จะเล่นต่อพอเริ่มรายการอีกรอบหนึ่งคำถามต่อไปก็ถามว่าบทเพลงที่มีชื่อว่าดาชาดูกาชายามใครเป็นคนแต่งและย้อนกลับไปตอนที่จามันกับพี่ชายหนีออกมาจากหมู่บ้านด้วยความที่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ไม่มีบ้านให้กลับด้วยและแถมแม่ของทั้งสองคนก็โดนฆ่าตายอีกทั้งคู่ก็เลยต้องมานอนอยู่ที่กองขยะแทน และอยู่วันหนึ่งมันก็มีผู้ชายท่าทางใจดีคนหนึ่งมาหาทั้งคู่ ผู้ชายคนนี้เขาก็เอาโค้กมาให้ แล้วก็ถามสองพี่น้องคู่นี้ว่าไปด้วยกันไหม และสองพี่น้องคู่นี้ก็ตัดสินใจไปด้วย ถ้าเกิดว่าไม่ไปก็ต้องนอนอยู่ที่กองขยะเนี่ยแหละ และส่วนเด็กสลัมคนอื่นที่ไม่มีพ่อแม่ เด็กพวกนี้ก็ตัดสินใจไปด้วยเหมือนกัน แล้วคนที่พาทั้งสองคนมาเขาก็มีชื่อว่ามัมมัน พอพวกจามันมาที่นี่พวกเขาก็ดีใจ เพราะมีเด็กอีกหลายคนอยู่ที่นี่อีกเยอะเลย แสดงว่าผู้ชายคนนี้ต้องเป็นคนดีแน่ๆทำไมใจดีเขาไม่รับเด็กพิการพวกนี้มาดูแลขนาดนี้หรอก แต่ความจริงก็คือไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นแก๊งจับเด็กมาขอทาน แล้วพอมันเห็นว่าซาลิมพี่ชายของจามานท่าทางเอาเรื่อง มันก็เลยตั้งให้ซาลิมเป็นหัวหน้าเด็กๆพวกนี้ทั้งหมด ซึ่งซาลิมเขาจะมีหน้าที่ไล่เด็กพวกนี้ไปขอทานอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนมันอู้งานก็โดนซาลิมตบ และการที่จามันอยู่ที่นี่เขาก็เหมือนจะชอบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อลาติก้า ซาลิมมันก็บังคับให้ลาติก้าอุ้มเด็กคนนี้ไปด้วย เพราะถ้ามีเด็กทารกคอยร้องแบบนี้คนก็จะสงสารแล้วก็ให้เงินมากขึ้น ลาติก้าเธอก็ไม่อยากทำหรอกแต่ก็ต้องโดนบังคับทำอยู่ดี และในตอนกลางคืนมัมมันมันก็เรียกซาลิมมาที่นี่ แล้วมันก็เรียกเด็กอีกคนนึงมาที่นี่ด้วยเหมือนกัน มัมมันมันก็บอกให้เด็กคนนี้ร้องเพลงให้ฟังหน่อย แล้วพอมัมมันเห็นว่าเด็กคนนี้ร้องเพลงเพราะ มัมมันมันก็ให้คนโปะยาสลบ จากนั้นก็ทำให้พ่อหนุ่มคนนี้ตาบอด เพราะเด็กตาบอดที่ร้องเพลงเพราะจะหาเงินได้มากกว่าเด็กพิการซะอีก ซาลิมก็ช็อกเหมือนกันเขาก็ไม่นึกว่าที่นี่จะโหดขนาดนี้ มัมมันมันก็บอกให้ซาลิมไปพาตัวจามันมา เพราะจามันเองเขาก็เห็นว่าร้องเพลงเพราะเหมือนกัน ซาลิมเขาก็ยืนนิ่งอยู่แป๊บหนึ่ง ถ้าพาน้องชายเขามาที่นี่ก็โดนแบบเด็กคนนี้อะดิ มัมมันมันก็บอกให้ซาลิมลองเลือกเอา ซาลิมอยากมีชีวิตเหมือนกับเขาเหมือนกับคนทั่วไป หรือว่าอยากเป็นแค่เด็กสลัมที่มีคนรังเกียจแบบนี้ไปตลอด และส่วนจามันที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย เขาคิดว่าเด็กที่ถูกเรียกไปร้องเพลงให้ฟังเนี่ย ถ้ามัมมันถูกใจเสียงเด็กคนไหนจะได้เงินเพิ่มขึ้น จามันก็อยากให้มัมมันถูกใจเสียงของเขาจังเลย ถ้าเกิดว่าเขาได้เงินเพิ่มขึ้นเขาจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง และเขาก็จะชวนลาติก้าไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นด้วย จากนั้นไม่นานซาลิมก็มาตามจามานให้มากับเขา และระหว่างที่กำลังเดินไปซาลิมเขาก็บอกว่าให้จามานคอยตามเขาให้ดีๆ พอมันถึงที่นี่มัมมันก็บอกให้จามันร้องเพลงให้ฟังหน่อย เอาเป็นเพลงราชันดูกาชายำแล้วกัน และเด็กที่นี่ส่วนใหญ่ก็ถูกฝึกให้ร้องเพลงนี้ทั้งนั้น เพราะว่ามัมมันเป็นคนที่ชอบเพลงนี้มาก และลาติก้าเธอเองเธอก็แอบดูอยู่เหมือนกัน พอจามันร้องให้ฟังได้สักพักหนึ่ง ลูกน้องของมัมมันเขาก็บอกให้จัดการได้เลย ซาลิมก็เลยหยิบขวดกรดมาสาดหน้าลูกน้องของมัมมัน แล้วทีนี้ทั้งสองพี่น้องก็พากันหนีออกมา ซึ่งลาติก้าเธอก็วิ่งตามมาด้วยเหมือนกัน ซาลิมก็รีบพาน้องชายของเขาวิ่งหนีขึ้นรถไฟไปก่อน และส่วนลาติก้าที่วิ่งตามมาซาลิมก็ไม่ได้ช่วยเอาไว้ จามันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ดึงเธอขึ้นมาด้วย ซาลิมก็บอกแค่ว่าลาติก้าไม่เป็นอะไรหรอก ยังไงเธอก็ไม่ถูกทำให้ตาบอดแน่ๆ เพราะลาติก้าเป็นคนที่ไม่ได้ร้องเพลงเพราะอะไรเลย และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้จามันตอบคำถามข้อที่ 4 ได้ ผู้แต่งเพลงดาชันดูกาชยามก็คือเซอร์ดัต และเงินรางวัลสะสมข้อที่ 4 ก็ล่อไปถึง 250,000 รูปี จามันก็ถามว่าแล้วมันแปลกตรงไหนที่เขาตอบได้ เพราะเด็กขอทานทุกคนต้องร้องเพลงนี้ได้กันทั้งนั้น สารวัตรเขาก็เลยถามว่าแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไง ลาติก้าไม่ถูกทำให้ตาบอดก็จริงแต่ว่าพวกมันจะให้เธอทำอย่างอื่นที่ได้เงินมากกว่าและในตอนที่จามันกับซาลิมหนีมาได้พวกเขาก็หาเงินด้วยการหาของอะไรก็ตามมาขายแทนและชีวิตส่วนใหญ่ของทั้งคู่ก็อยู่ตามรถไฟนี่แหละเพราะว่าทั้งคู่ส่วนใหญ่ก็แอบขึ้นรถไฟมาถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่มาเจอก็ต้องโดนไล่ลงแต่ว่าสุดท้ายทั้งคู่ก็แอบขึ้นมาใหม่อยู่ดีจนกระทั่งมีวันหนึ่งที่ทั้งคู่มาขโมยของกินกันแล้วโดนจับได้พอยื้อกันไปยื้อกันมาทั้งสองคนก็ตกลงมาจากรถไฟแล้วที่ที่ทั้งสองคนตกมามันก็อยู่ใกล้กับทัชมาฮาลพอดีทั้งคู่ก็ไม่รู้หรอกว่าทัชมาฮาลคืออะไรแต่รู้แค่ว่าที่นี่มีไกด์นำเที่ยวเยอะเหลือเกินและสิ่งแรกที่ทั้งคู่ได้จากที่นี่ก็คือรองเท้าใหม่แล้วจามันเขาก็ดันไปยืนอยู่ที่หน้าประตูของห้องไกด์พอดีนักท่องเที่ยวก็เข้าใจผิดว่าจามันเป็นไกด์นักท่องเที่ยวสองคนนี้ก็เลยจ้างให้จามันพาไปชมทัชมาฮาลหน่อยพอจามันเห็นว่าได้เงินเขาก็เลยตกลงแต่เรื่องรายละเอียดของทัชมาฮาลเขาก็พูดมั่วๆไปเรื่อยนักท่องเที่ยวก็ถึงกับงงไม่เห็นตรงกันใน guidebook เลยจามันก็เลยบอกไปว่าคนเขียนก็เขียนมั่วขึ้นมาทั้งนั้นแหละคนที่นี่โดยกำเนิดไม่มีใครเขาอ่าน guidebook พวกนี้กันหรอกนักท่องเที่ยวก็ดีใจว่าได้ความรู้ใหม่ไว้กูทีนี้ทั้งจามันกับซาลิมก็ได้อาชีพใหม่เลยทั้งคู่ก็ปลอมตัวเป็นไกด์เถื่อนคอยพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่และส่วนอาชีพใหม่อีกอย่างหนึ่งก็คือการขโมยรองเท้าดีๆมาขายทั้งจามานกับซาลิมก็ทำอาชีพนี้จนกลายเป็นแก๊งใหญ่และมีอยู่วันหนึ่งที่จามานพานักท่องเที่ยวสองคนนี้มาเยี่ยมชมวิถีชีวิตของอินเดียและระหว่างที่นักท่องเที่ยวจอดรถทิ้งเอาไว้พวกเด็กขอทานพวกนี้ก็มาขโมยของจนหมดแล้วพอนักท่องเที่ยวสองคนแจ้งตำรวจตำรวจก็คิดว่าจามานต้องเป็นพวกไอเด็กพวกนี้ด้วยแน่ๆตำรวจก็เลยกระทืบจามานแล้วก็ถามว่าของอยู่ที่ไหนนักท่องเที่ยวสองคนนี้ก็สงสารแล้วก็บอกให้ตำรวจหยุดก่อนทั้งคู่ก็บอกตำรวจว่าไม่เป็นไรเด็กมันคงไม่รู้เรื่องหรอกและจากนั้นพวกเขาก็ให้ค่าทำขวัญจามานไป$100และในคำถามข้อที่5พิธีกรเขาก็ถามว่าในแบงค์$100ของสหรัฐมีรูปใครอยู่ในนั้นและข้อนี้จามันเขาก็เลือกตอบว่าเบนจามินแฟรงกินแน่นอนว่าต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้องและเงินรางวัลสะสมของจามานตอนนี้ก็ล่อไปถึง1ล้านรูปีแล้วทีนี้สารวัตรเขาก็ลองถามมั่งรู้ไหมว่ารูปใครอยู่บนแบงค์พันรูปีจามานก็บอกว่าเขาไม่รู้หรอกเพราะว่าแบงค์ดอลลาร์เขาได้มากกว่าเงินรูปีซะอีกสารวัตรเขาก็คิดว่าแม่งกวนตีนแล้วแบบเนี้ยและจากที่จามันเขาเก็บเงินมาได้สักก้อนหนึ่งเขาก็ตัดสินใจมาที่บอมเบย์กับซาลิมอันที่จริงซาลิมเขาก็ไม่ได้อยากมาด้วยเลยเพราะอยู่ที่เดิมเขาหาเงินได้มากกว่าอยู่ที่นี่อีกซาลิมก็ไม่เข้าใจเลยว่าจะไปหาเจอได้ไงวะนี่จามานคิดว่าคนอยู่ในเมืองนี้กี่คนเนี่ยจนวันหนึ่งจามานเขาบังเอิญไปเจอกับเด็กขอทานตาบอดพอดีแล้วเพลงที่เด็กขอทานคนนี้ร้องก็มีแค่แก๊งของมัมมันเท่านั้นแหละที่ร้องได้และจามานเขาก็จำเด็กคนนี้ได้เหมือนกันเพราะว่าเคยอยู่แก๊งเดียวกันมาก่อนจามานเขาก็เลยให้แบงค์$100ไปเด็กคนนี้เขาก็ลองดมดูนี่มันแบงค์ดอลลาร์ไม่ใช่เหรอจามานก็บอกว่าใช่$100เลยตอนแรกเด็กคนนี้ก็ไม่เชื่อเพราะว่าไม่มีใครให้เงินเด็กขอทานถึง$100หรอกเด็กคนนี้เขาก็เลยถามว่าแล้วรู้ไหมว่าใครอยู่บนแบงค์$100เนี่ยจามันก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าเป็นคนแก่ๆคนหนึ่งเด็กคนนี้ก็เลยบอกว่าเบนจามินแฟรงกินไงและดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะจำจามันได้ด้วยจามันเขาก็อยากรู้ว่าตอนนี้ลาติก้าอยู่ที่ไหนเด็กคนนี้ก็แนะนำว่าอยู่ให้ห่างเธอดีกว่าถ้ามันหาตัวพวกนายเจออีกรอบพวกมันเอาตายแน่ จามันก็ไม่กลัวเพราะว่าเขาอยากเจอลาติก้ามากกว่า เด็กคนนี้เธอก็เลยยอมบอกให้ว่าลาติก้าอยู่ที่ไหน เธอน่าจะอยู่ที่ถนนพิล่าคนแถวนั้นเรียกเธอว่าเชอรี่ จามันก็เลยพาซาลิมมาตามหาลาติก้าด้วย และถนนที่ว่าเนี่ยก็มีแต่ซ่องทั้งนั้นเลย พอถามไปถามมาก็มาเจออยู่ร้านหนึ่ง คนที่อยู่หน้าร้านก็บอกว่าคนที่ชื่อเชอรี่อยู่ข้างในนู่นน่ะ พอจามันเดินเข้ามาดูเรื่อยๆ ตอนนี้ลาติก้าเธอก็กำลังซ้อมเต้นอยู่เลย แล้วพอจามันหาลาติก้าเจอ เขาก็กล่าวว่าจะรีบพาลาติก้าออกมาจากที่นี่ แน่นอนว่าที่นี่ก็เป็นถิ่นของมัมมัน ซึ่งเขาก็รู้แล้วว่าทั้งสองคนบุกเข้ามาที่นี่ คราวที่แล้วหนีไปรอบหนึ่งไม่จบ คราวนี้จะพาลาติก้าของดีของเขาไปจากที่นี่อีก รู้ไหมว่าสาวบริสุทธิ์อย่างลาติก้าเนี่ยขายได้เงินกี่บาท แต่ว่าการที่ซาลิมมาที่นี่เขาก็เอาปืนมาด้วย มัมมันก็ไม่นึกว่าพี่น้องคู่นี้มันจะมีปืน เขาก็เลยบอกว่างั้นเอางี้ ถ้าอยากพาตัวลาติก้าไปก็ไปได้เลย และส่วนเงินพวกนี้ก็เหมือนกันเขายกให้หมด แต่ซาลิมเขาก็รู้ว่ามันไม่จบง่ายๆแค่นี้แน่ ยังไงมัมมันก็ต้องตามล่าตัวพวกเขาอยู่ดี ซาลิมก็เลยตัดสินใจยิงมัมมันที่นี่ จามานเองก็ช็อกเขาก็ไม่นึกเลยว่าพี่ชายของเขาจะพกปืนมายิงคน แล้วหลังจากที่ทั้ง3คนหนีมาได้ ทั้ง3คนก็มาพักกันอยู่ที่โรงแรมร้างที่หนึ่ง และส่วนซาลิมตอนนี้เขาก็ออกมาเจอกับคนที่ชื่อจาเวตซึ่งจาเวตเขาก็เป็นผู้มีอิทธิพลเหมือนกับมัมมันนี่แหละ แต่ว่าแค่อยู่คนละแก๊งกัน ซาลิมเขาก็เลยอยากเข้าแก๊งของจาเวตถ้าไม่งั้นพวกมัมมันก็ต้องมายุ่งกับเขาอีก แล้วพอจาเวตรู้ว่าซาลิมเป็นคนฆ่ามัมมัน เขาก็ตัดสินใจรับซาลิมเข้าแก๊งด้วย จากนั้นพอซาลิมกลับมาที่โรงแรม เขาก็บอกให้จามันออกไปจากห้องก่อนดิ จามันเขาก็รู้ว่าซาลิมจะทำอะไร แต่พอไม่ยอมซาลิมมันก็ควักปืนมาขู่ อยากโดนยิงตายด้วยปืนโค.45ใช่ไหม และเหตุการณ์นี้จามันเขาก็จำได้ดีว่าพี่ชายของเขาพูดอะไรไว้บ้าง ลาติก้าเธอก็เลยบอกว่าให้จามันออกไปก่อนดีกว่า และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้จามันตอบคำถามข้อที่ 6 ได้ คำถามข้อที่ 6 ก็ถามว่าใครเป็นคนคิดค้นปืนลูกโม่ขึ้นมา จามันเขาก็ตอบว่าซามูเอลโค และเงินรางวัลสะสมตอนนี้ก็คือ2,500,000 รูปี สารวัตรที่นั่งฟังมาถึงตรงนี้ เขาก็คิดว่าเรื่องที่จามันเล่ามันก็บังเอิญดีจริงเนาะ แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นจามันเขาก็ไม่ได้เจอกับซาลิมอีกเลย แล้วพอจามานแยกกับซาลิมเขาก็มาทำงานอยู่ใน call center ซึ่งงานที่เขาทำก็เป็นเด็กเสิร์ฟชาเนี่ยแหละ แล้วการที่จามานมาทำงานที่นี่ เขาก็ได้มีโอกาสทำงานเป็นพนักงาน call center บางครั้ง แล้วพนักงานส่วนใหญ่ที่นี่พวกเขาก็อยากเล่นเกมเศรษฐีกันทุกคนเลย พอรายการเกมเศรษฐีเปิดรับสมัครผู้เล่น พนักงานบางคนก็จะโทรไปที่รายการเพื่อสมัครแต่ว่าก็โทรไม่ติด จามานเขาก็เลยบอกว่าให้โทรไปตอนที่พิธีกรประกาศเบอร์โทรรายการ ผู้ชายคนนี้ก็งงว่ารู้ได้ไงเนี่ย ช่างเทคนิคเป็นคนบอกเรื่องนี้กับเขาเอง เพราะว่าช่างของเราก็ไปวางระบบให้รายการนี้เหมือนกัน ทีนี้จามันเขาก็ลอง search หารายชื่อของลาติก้าดู เพราะเขาเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้ลาติก้าอยู่ที่ไหน แต่ว่าจามันก็รู้แค่ชื่อจริงของเธอไม่รู้นามสกุลอีก รายชื่อมันก็เลยออกมา 20,000 กว่าชื่อ จากนั้นจามันเขาก็ลอง search ชื่อของซาลิมดู และรายชื่อซาลิมมาลิกมันก็มีอยู่แค่ 15 ชื่อเอง เขาก็ลองโทรสุ่มไปเรื่อยๆจนมาเจอกับซาลิมจริงๆ แน่นอนว่าจามันเขาก็จำเสียงพี่ชายได้ แต่ว่าเขาก็ต้องแกล้งทำเป็นมาขายโปรโมชั่น แต่ส่วนซาลิมเองก็จำเสียงของจามันได้เหมือนกัน จามันก็ไม่อยากคุยกับพี่ชายตอนนี้เขาก็เลยต้องรีบตัดสายไปก่อน แล้วการที่จามันทำงานที่นี่มันก็เป็นสาเหตุที่เขาตอบคำถามข้อที่ 8 ได้ คำถามข้อที่ 8 ก็ถามว่าวงเวียนเคมบริดจ์อยู่ที่เมืองอะไร แน่นอนว่า call center ที่จามันทำงานอยู่ บางทีคนพวกนี้ก็ต้องโทรหาคนต่างประเทศด้วยบางครั้งทำให้ call center พวกนี้ต้องทราบที่อยู่ของลูกค้าบางคน และที่ทำงานของพวกเขาเองก็ต้องเขียนสถานที่สำคัญเอาไว้ เพราะว่าในตอนที่ call center คุยกับลูกค้าจะได้เป็นมืออาชีพมากขึ้น และจามันเขาก็เลยตอบว่าวงเวียนแคมบริดจ์อยู่ที่ลอนดอน ซึ่งมันก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องทำให้เขาได้เงินรางวัลไป 5 ล้าน และย้อนกลับไปในตอนที่จามานได้คุยกับซาลิม สุดท้ายจามานเขาก็ตัดสินใจมาเจอกับซาลิมอีกครั้งหนึ่ง และด้วยความโกรธจามันเขาขอซัดหน้าซาลิมไปทีหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่องวันนั้นจามันเขาแยกออกมาก็จริง แต่พอกลับมาที่โรงแรมอีกทีหนึ่งซาลิมกับลาติก้าก็ไม่ได้อยู่ที่เดิม ซาลิมเขาก็บอกว่าตอนนั้นพวกมันตามพวกเรามาถึงโรงแรม เขากับซาติก้าก็เลยต้องหนีออกมาก่อน แล้วหลังจากที่แยกกันมาตอนนั้นนี่ก็ผ่านมาหลายปีเลย ซาลิมเขาก็รู้ว่าจามันยังโกรธเรื่องนั้นอยู่ แต่ว่าเอางี้จามันมาอยู่กับเขาดีกว่าไหมจะได้คอยช่วยเหลือกันได้ไง และตอนนี้คนที่ซาลิมทำงานให้ก็คือจาเวตเหมือนเดิม แล้วก่อนที่จามันจะกลับเขาก็ถามซาลิมว่าเจอลาติก้ามั่งไหม ซาลิมก็อึ้งเหลือเชื่อเลยน้องกู นี่ขนาดนี้แล้วยังคิดถึงลาติก้าอยู่อีกเหรอ ซาลิมเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ลาติก้าไปไหนตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่าเรื่องลาติก้าช่างมันก่อนตอนนี้เขามีงานต้องทำ ซาลิมก็เลยบอกให้จามันไปรอที่บ้านของเขาก่อน แล้วพอจามันมาอยู่ที่บ้านของซาลิม วันนี้จามันก็ตัดสินใจตามซาลิมไปด้วย พอตามจนมาถึงที่นี่เขาก็เห็นแล้วว่าลาติก้าก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน แล้วพอตอนที่ซาลิมออกมาจากบ้านหลังนี้ จามันเขาก็เลยเดินเนียนไปบอกว่า พอดีมีคนนัดให้เขามาทำงานที่นี่อ่ะผู้ชายคนนี้เขาลองตรวจสอบตารางนัดดู เออว่ะวันนี้คนล้างจานต้องมาที่นี่นี่หว่า จามันเขาก็เลยได้เข้ามาข้างในบ้านจนได้ แล้วลาติก้าพอเห็นจามันมาที่นี่เธอก็ยังจำได้เหมือนเดิม ลาติก้าเธอก็ดีใจได้แค่แป๊บเดียว เธอก็ถามว่าจามันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย จามันก็บอกแค่ว่าก็มาหาเธอไง จามันมาหาเธอก็จริงแล้วมันยังไงต่ออ่ะ จามันพอได้ยินคำถามนี้เขาก็ตอบไม่ถูกเลย แต่เขาก็เห็นว่าลาติก้าก็ดูรายการเกมเศรษฐีเหมือนกันนะเนี่ย เธอแค่คิดว่าถ้าได้ออกรายการแล้วตอบคำถามถูกหมด ชีวิตของเธอก็คงน่าจะดีกว่านี้ แล้วพอลาติก้าได้ยินเสียงรถ เธอก็รู้ว่าจาเวตกำลังกลับมาที่นี่ ซึ่งตอนนี้ลาติก้าเธอก็เป็นเด็กของจาเวตเนี่ยแหละ พอจาเวตเดินเข้ามาเขาก็ถามว่าเด็กล้างจานมาถึงแล้วเหรอ แล้วนี่มานั่งดูรายการเกมเศรษฐีอะไรเนี่ย เศรษฐีตัวจริงยืนอยู่ตรงนี้จะดูทำไมอีก เขาก็เปลี่ยนรายการไปดูกีฬาคริกเก็ตดีกว่า เพราะว่าจามันเขาก็ไม่ได้สนใจรายการกีฬาอะไรมากมาย ตอนนี้ที่เขาสนก็คือจะพาลาติก้าออกไปจากที่นี่ และก่อนจะกลับเขาก็บอกกับลาติก้าว่าเขาจะรอลาติก้าอยู่ที่สถานีรถไฟตอน5โมงเย็นทุกวัน ถ้าลาติก้าคิดจะหนีไปจากที่นี่เมื่อไหร่ก็ให้ไปเจอกันที่นั่น ลาติก้าเธอคิดว่าตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ เธอก็อยากให้จามันลืมเธอดีกว่า และในคำถามข้อที่ 9 ของรายการพิธีกรเขาก็ถามว่านักกีฬาคริกเก็ตคนไหนที่ทำแต้ม100 ได้เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งจามันเขาก็ไม่มั่นใจกับคำถามข้อนี้เลย แต่ว่าสุดท้ายจามันเขาก็เลือกที่จะเล่นคำถามนี้ต่อ ทุกคนก็ตกใจเพราะว่าถ้าจามันเลิกเล่นตอนนี้ เขาก็จะได้เงิน 5 ล้านกลับบ้านทันที และย้อนกลับไปตอนที่จามันออกมาจากบ้านของจาเวตเขาก็มารอลาติก้าอยู่ที่สถานีรถไฟทุกวัน จนกระทั่งวันนี้จามันก็เห็นแล้วว่าเธอมาที่นี่ แต่ว่าซาลิมก็มาตามตัวลาติก้ากลับไปเหมือนกัน จามันก็เลยรีบตะโกนบอกให้ลาติก้ารีบวิ่งหนีมาเลยแต่ต่อให้ลาติก้าวิ่งหนีมาสุดท้ายเธอก็โดนจับได้หลังจากนั้นลาติก้าเธอก็โดนลากขึ้นรถแล้วแถมลูกน้องของจาเวตคนนึงก็เอามีดกรีดหน้าเธออีกซึ่งจามันเขาก็ช่วยเธอไม่ได้เหมือนเดิมและตอนนี้กลับมาที่รายการเกมเศรษฐีเหมือนเดิมซึ่งจามันเขาก็ยังไม่ได้ตอบคำถามข้อที่9พิธีกรเขาก็บอกให้ทุกคนพักรายการก่อนจามันก็นั่งเครียดเลยเพราะว่าข้อที่9เขาไม่รู้คำตอบจริงๆและพิธีกรคนนี้เขาก็เดินเข้ามาในห้องน้ำเขาก็บอกว่าตัวเขาเองก็เคยเป็นคนจนมาก่อนและเขาก็เข้าใจเลยว่าความรู้สึกที่อยากจะรวยมันเป็นยังไงจามันเขาก็พูดกลับมาว่าตอนนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเป็นเศรษฐีได้ไหมเพราะว่าคำถามข้อนี้เขาไม่รู้คำตอบเลยพิธีกรก็บอกว่าหยุดตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วแหละจามันเลือกเองที่จะเล่นเกมต่อไม่ใช่เหรอแต่เขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าจามันอาจจะเป็นเศรษฐีจริงๆก็ได้แล้วพอพิธีกรเดินออกไปจามันเขาก็เดินออกมาจากห้องน้ำแล้วเขาก็เห็นตัว B ที่พิธีกรเขียนเอาไว้อย่าบอกนะว่าพิธีกรช่วยเราแล้วใบ้คำตอบให้เราเนี่ยจากนั้นรายการเกมเศรษฐีก็เริ่มต่อและก่อนจะเริ่มรายการพิธีกรเขาก็กระซิบว่าอีกแค่ไม่กี่นาทีจามันก็จะรวยพอๆกับเขาเลยจากนั้นพอเริ่มรายการพิธีกรเขาก็ถามว่าจามันรู้คำตอบข้อนี้ไหมว่าคืออะไรจามันเขาก็รู้แค่ว่าไม่ใช่ข้อ A แน่ๆเพราะงั้นเขาขอใช้ตัวช่วยในการตอบ 50-50 และตัวช่วยในรายการของจามานก็มีอยู่3ตัวช่วยและตัวช่วยแรกที่จามานใช้ก็คือถามคนในสตูและคำถามในข้อนี้จามานก็เลือกที่จะใช้คำตอบ 50-50 ซึ่งพิธีกรก็จะตัดช้อยออกไปให้2ตัวเลือกและคำตอบที่ไม่ใช่ก็คือข้อ A กับข้อ C ทีนี้คำตอบก็เหลือแค่ข้อ B กับข้อ D จามานเขาก็คิดหนักเลยว่าจะเชื่อพิธีกรดีไหมซึ่งตั้งแต่เขาตอบคำถามมาเนี่ยพิธีกรก็กวนตีนเขาตลอดเวลาเลยแต่พอมาคำถามข้อที่9พิธีกรก็กลับมาเฉลยซะอย่างนั้นจามานเขาก็เลยเลือกที่จะตอบข้อ D ดีกว่าพิธีกรเขาก็นิ่งไปพักหนึ่งแน่ใจนะว่าจะตอบข้อนี้จามานเขาก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าจะตอบข้อ D และคำตอบข้อ D มันก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องซะด้วยเงินรางวัลตอนนี้เขาก็ได้ไป10ล้านรูปีแล้วพิธีกรก็ยังงงอยู่เลยว่าทำไมมันไม่เชื่อกูวะแล้วพอมาถึงคำถามข้อสุดท้ายซึ่งจะมีมูลค่าทั้งหมด20ล้านรูปีแต่ว่าเวลาของรายการมันก็ดันหมดซะก่อนจามานเขาก็เลยต้องมาตอบคำถามข้อที่10ในวันพรุ่งนี้แทนและในตอนที่จามานกำลังจะกลับไปที่บ้านมันก็เป็นตอนเดียวกันกับที่เขาโดนตำรวจลากไปที่สถานีโปรดิวเซอร์ก็เดินมาถามว่าแล้วนี่ตำรวจลากตัวเข้าไปทำไมเนี่ยพิธีกรก็บอกว่ามันโกงแน่ๆขนาดเขาบอกคำตอบผิดไปมันยังเลือกตอบอีกข้อหนึ่งเลยและตัดภาพมาที่ปัจจุบันตอนนี้สารวัตรเขาก็ฟังเรื่องทั้งหมดแล้วมันก็พอเข้าใจอยู่หรอกแล้วตั้งแต่ที่เขาเคยจับคนมาสอบสวนเนี่ยเขาเชื่อเลยว่าจามันพูดความจริงทั้งหมดจามันเขาก็เลยบอกอีกเรื่องนึงให้สารวัตรรู้สาเหตุที่เขามาออกรายการเกมเศรษฐีก็เพราะว่าตอนที่ลาติก้าโดนจับตัวไปเขาก็ตามไปที่บ้านของจาเวตแต่เขาก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่ที่นั่นเลยสักคนเขาก็เลยมาออกรายการเผื่อว่าลาติก้าน่าจะดูเขาอยู่แล้วมันก็เป็นไปตามที่จามานคิดเพราะว่าการที่เขาตอบคำถามเศรษฐีได้ถึงข้อ9มันก็ทำให้ตัวของจามานเองดังชั่วข้ามคืนไปเลยจาเวตก็รำคาญและเกินเปิดไปช่องไหนก็มีแต่ข่าวพวกเนี้ยเขาก็เลยเปิดเพลงปาร์ตี้ต่อดีกว่าลาติก้าเธอก็เลยมาดูทีวีอีกห้องหนึ่งแทนซึ่งซาลิมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าจามันน้องชายของเขามาออกรายการนี้ด้วยแต่เขาก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะน้องชายของเขาไม่เคยยอมแพ้อะไร ง่ายๆและเรื่องลาติก้าเองก็คงเหมือนกันซาลิมเขาก็เลยยื่นกุญแจรถให้ลาติก้าแล้วก็บอกให้เธอรีบไปจากที่นี่ดีกว่าและส่วนเรื่องที่นี่เดี๋ยวเขาจัดการเองแล้วตอนนี้จาเวตมันก็กำลังเผลออยู่ด้วยโอกาสที่จะหนีแบบนี้มันก็ไม่ได้มีกันบ่อยๆหรอกลาติก้าเธอก็ถามว่ามันจะดีเหรอถ้าจาเวตรู้เรื่องนี้ซาลิมอาจจะโดนฆ่าก็ได้นะซาลิมก็บอกแค่เอาเหอะเขาจัดการเรื่องนี้ได้แล้วซาลิมเขาก็เอาโทรศัพท์ของเขาให้ลาติก้าเผื่อตอนที่หนีจะได้คุยกับจามานได้ทีนี้ลาติก้าเธอก็เลยตัดสินใจหนีออกมาจากที่นี่และส่วนทางด้านจามันเองที่เคลียร์ข้อสงสัยได้ทั้งหมดตอนนี้พวกตำรวจก็ขับรถมาส่งเขาที่รายการเหมือนเดิมและผู้ชมทั่วประเทศตอนนี้ก็รอชมรายการเกมเศรษฐีอยู่เหมือนกันและส่วนลาติก้าที่ขับรถหนีออกมารถมันก็ติดเธอขับไปไหนไม่ได้เลยและพอรายการเกมเศรษฐีเริ่มขึ้นทุกคนในประเทศตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะดูแค่รายการเกมเศรษฐีแค่รายการเดียวเท่านั้นลาติก้าเธอก็เลยจอดรถแล้วก็มาดูรายการเกมเศรษฐีดีกว่าและส่วนคำถามข้อที่10มันก็ถามว่าจากวรรณกรรมของอเล็กซานเดอร์ดูมัสในวรรณกรรมเรื่องนี้มี3ทหารเสืออยู่3คน2คนแรกมีชื่อว่าเอทอสและพอทอสแล้วทหารเสือคนที่3เนี่ยมีชื่อว่าอะไรจามันเขาก็ตกใจเลยที่ได้ยินคำถามนี้เพราะเรื่อง3ทหารเสือก็เป็นเรื่องที่เขาชอบมากตั้งแต่ตอนเด็กแล้วและในตอนเด็กเขาก็คิดว่าเขากับพี่ชายนี่แหละคือ2ทหารเสือและส่วนอีกคนนึงก็คือลาติก้าพิธีกรเขาก็ถามว่ายิ้มแบบนี้อย่าบอกนะว่ารู้คำตอบจามานก็บอกว่าเขาจำชื่อไม่ได้หรอกงั้นแสดงว่าจามานจะไม่เลือกเล่นคำถามข้อนี้ใช่ไหมแต่จามานเขาก็บอกว่าเขาจะเล่นต่องงแล้วเนี่ยกูมึงไม่รู้คำตอบแต่มึงจะเล่นต่อเนี่ยนะพิธีกรเขาก็บอกว่ามึงลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ยพ่อหนุ่มถ้าตอบข้อนี้ผิดเงินที่ได้มาเท่ากับศูนย์เลยนะแต่ว่าจามานเขาก็เลือกที่จะเล่นต่ออยู่ดีและเขาก็ขอใช้สิทธิ์โทรหาเพื่อนด้วยและเบอร์ที่จามานให้ไว้กับรายการก็คือเบอร์ของซาลิมพิธีกรเขาก็ถามว่านี่ให้รายการเราโทรไปหาใครเนี่ยอ๋อพี่ชายของเขาเองลาติก้าที่ดูรายการอยู่เธอก็นึกขึ้นได้โทรศัพท์ของซาลิมตอนนี้อยู่ที่เธอนี่หว่าเธอก็เลยรีบวิ่งไปที่รถเพื่อรับโทรศัพท์เลยพอลาติก้ารับโทรศัพท์พิธีกรก็งงว่านี่เสียงพี่ชายคุณเหรอจามานเขาก็ดีใจที่ได้ยินเสียงลาติก้าลาติก้าเธอก็เลยแนะนำตัวว่าเธอชื่อลาติก้าเป็นเพื่อนของจามานเองและส่วนทางด้านจาเวตที่กำลังนัวอยู่เลยเขาก็ตกใจลาติก้าโทรเข้าไปในรายการได้ไงเนี่ยพอเรียกทั้งซาลิมทั้งลาติก้าก็ไม่มีใครตอบสักคนและส่วนทางด้านรายการเกมเศรษฐีตอนนี้พิธีกรเขาก็ให้จามานอ่านคำถามให้ลาติก้าฟังได้เลยพอจามานอ่านคำถามจบเขาก็ถามว่าลาติก้าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนเนี่ยเธอก็บอกแค่ว่าเธอปลอดภัยดีทีนี้พิธีกรก็ถามลาติก้าว่าคุณรู้คำตอบไหมลาติก้าเธอก็บอกว่าเธอไม่รู้หรอกตอนนี้จามานก็ไม่ได้สนใจคำถามละเขาก็ขอแค่ให้ลาติก้าปลอดภัยก็พอแล้วพอหมดเวลาพิธีกรเขาหันมาถามจามานว่าเอาไงต่อทีนี้ตอนนี้จามานก็ต้องพึ่งแค่ตัวเองละจามานเขาก็ไม่ได้สนใจแล้วเขาก็ตอบมั่วไปเลยเพราะสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้ก็คือรู้แล้วว่าลาติก้าปลอดภัยจามานก็เลยตอบมั่วๆไปว่าข้อ A ทุกคนในประเทศตอนนี้ก็ลุ้นกันหมดว่าจะตอบถูกไหมแต่ว่าการที่จามานตอบมั่วๆมันก็เสือกถูกขึ้นมาอีกจามานก็เลยกลายเป็นคนรวยในชั่วข้ามคืนไปเลยและส่วนทางด้านซาลิมที่รู้ว่าจาเวตต้องตามล่าน้องชายของเขากับลาติก้าแน่ๆเขาก็เลยตัดสินใจรอจาเวตอยู่ในห้องนี้แล้วพอจาเวตเข้ามาในห้องซาลิมเขาก็เลยจัดการกับจาเวตและส่วนทางด้านจามันที่ได้รับเงินรางวัลมาเรียบร้อยตอนนี้เขาก็มานั่งรอลาติก้าอยู่ที่สถานีรถไฟ จากนั้นพอลาติก้าเธอมาถึงที่นี่จามันก็รีบวิ่งเข้าไปหาเธอและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่โดเนทกันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ